คุณผู้ชมขอเข้ามาอยากเห็นแก้วเล่นแม่มดบ้าน สิบสอง แก้วจัดให้ครับแต่จะเล่นแบบเดิมๆมันก็น่าเบื่อแก้วปรับฐานใหม่รับรองว่าสนุกและทำสามดาวดีแน่นอนท่านที่ใช้ตามนี้เลยนะครับก็จะมีเยติโกเลมแม่มดรวมถึงโกเลมน้ำแข็งแต่แก้วบอกก่อนครับว่าแก้วไม่ได้บูทหารครับทำให้ทหารผู้กล้านะครับเลเวลยังไม่โหดมากเนาะเพราะแก้วเพิ่งขึ้นบ้าน สิบสอง มาได้ไม่นานนั่นเองน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วไม่ได้ใช้สายฟ้านะครับมันเก่าแล้วเนาะเราใช้แผ่นไหวแปดคนเลยนะครับแล้วก็ใช้ฐานแคนเป็นพ่อมดหนึ่งตัวเยติสองตัวป้าโรงฐานนะครับจำเป็นต้องขอแบบนี้แล้วก็ผู้กล้าเราคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลมเอาควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกพิเศษแล้วปู่ไปกับคัมภีร์มตะอัญมณีคุ้มข้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันแก้วจะโจมตีประมาณสี่ตานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ ก็กดหาบ้านสิบสองก่อนครับเพราะว่าฐานของเราไม่โหด น้ำยาเราไม่โหดครับผู้กล้าไม่โหดครับเราจะตีบ้านสิบสามอาจจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราโจมตีบ้านหลังนี้กันก็จะเข้าไปนะครับส่วนใหญ่แก้วจะดูนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงในบ้านนะครับแก้วอาจจะเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับเพราะว่าสารวัตรด้านล่างครับเป็น หลายเป้าหมายสองป้อมเลยนะครับเราต้องการที่จะพังมันลงไปก่อนพอเราใช้แม่มดนั่นเองแล้วก็จะต้องพังมันลงไปก่อนครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันแก้วก็แนะนำนะครับว่าให้ผู้ชมนะครับทำการใช้เยติลงไปด้านซ้าย ด้านล่างตรงกลางใช้ระเบิดลงไปนะครับหนึ่ง สอง สามด้านล่างนะครับปล่อย เยติไปด้านขวานะครับปล่อยลงฐานลงไปใช้ระเบิดลงไปสามตัวแล้วปล่อยระเบิดลงไปตรงกลางหมดเลยใช้โกเลม โกแข็ง แม่มด คิงควีนปูเข้าไปนะครับแก้วใช้แผ่นไหวลงไปเปิดกำแพง สี่ขวดครับทุกเลเวลจะเปิดกำแพงได้ แล้วก็เปิดกำแพงด้านบนนะครับสี่ขวดเลย อ่ะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับพอเราเข้าไปนะครับเราอาจจะแช่ไปที่สารวาได้นะครับแก้วคิดว่าแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยละกันก็จะทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะนั่นเองแล้วเราไปต่อนะครับแก้วก็จะใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับแก้วอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าแม่มดอาจจะโดนระเบิดยักษ์โจมตีได้นะครับให้ดูป้อมที่โจมตีแบบกระจายนะครับว่าแม่มดจะตายลงไปไหมแบบนี้นะครับอาจจะตายลงไปได้ เราใช้ทำให้ตายคิงเลยนะครับเพื่อที่จะ เสกรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนนั่นเองแล้วก็เรามีแช่อยู่ในขวดนะครับที่ใช้ได้ แก้วคิดว่าแก้วจะใช้ไปจังหวะไหนดีแก้วใช้ทำให้ตายควีนเลยนะครับเพื่อที่จะเสกนางฟ้าออกมานะครับและจะได้เยียวยาให้กับคิง แล้วก็เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะประมาณนี้เลย ควีนเข้าไปนะครับคิงไปด้านขวาเยติอยู่ด้านขวานะครับก็จะรอล็อกขึ้นไปด้านบนและด้านล่างนะครับมีแม่มดเหลืออยู่นะครับที่จะคอยมาเสริมทัพตอนท้าย และมีแช่หนึ่งขวดครับก็เก็บไว้แช่อาวุธหนักๆได้เลยนะครับแก้วมองว่าปืนใหญ่ก็น่าสนใจแต่ควีนครับยังมีเลือดเยอะเลยนะครับเราก็เก็บแช่ไว้ก่อนก็ได้นะครับเราใช้ คนเถื่อนครับลงไปด้านบน ธนูครับลงไป แล้วก็เราแช่ไปที่ด้านซ้ายนะครับเพื่อไม่ให้คิงตายลงไป เพราะว่าป้อมปืนใหญ่คู่นะครับมันโจมตีมีพลังโจมตีสูงแล้วก็แช่ไปก่อนครับคิงจะได้อยู่รอดเราจะได้เก็บสามดาวได้ไวขึ้นนั่นเอง ก็จะไปได้สามดาวนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสนุกไหมสนุกเนาะแล้วก็เราเล่นแบบไม่ได้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเล่นก็สนุกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวแก้วจะตีอีกหนึ่งตานะครับบ้านสิบสองและเดี๋ยวตาที่สามกับตาที่สี่แก้วจะไปตีบ้านสิบสามนะครับโดยที่แก้วจะบูททหารบูทผู้กล้าให้ชมกันนะครับว่าถ้าเราเล่นแบบจัดเต็มจัดเต็มนะครับจะเป็นยังไง เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับก็เป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับเราจะเข้าไป อาจจะดูนะครับว่าป้อมโจมตีแบบกระจายนะครับอยู่ตรงไหนบ้าง มีหอคอยระเบิดอยู่ด้านซ้ายนะครับมีสารวาเป็นเส้นเดียว เราเข้าไปนะครับเราเข้าด้านไหนก็ได้นะครับเพราะว่าบ้านเป็นกำแพงเปิดนะครับเราจะค่อนข้างได้เปรียบนะถ้าแบบนี้นะครับแก้วแนะนำว่าให้เข้าที่ ป้อมอินทรีก่อนครับจะได้พังมันลงไปก่อนฉะนั้นแก้วขอใช้ แผ่นดินไหวนะครับลงไปแก้วปล่อยลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ด้านหลังเนาะแบบนี้เลย เพื่อที่จะพังบ้านลงไปนั่นเองเราใช้เยตินะครับลงไปด้านบนอาจจะไม่ไหวนะครับแก้วปล่อยลงไปด้านล่าง สามตัวนะครับใช้ระเบิดลงไปสามตัวและด้านบนนะครับแก้วปล่อยเยติปล่อย ลงฐานลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไปสามตัว แล้วก็ด้านล่างนะครับแก้วปล่อยโกเลม โกแข็ง แม่มดลงไปนะครับใช้คิงควีนแก้วแช่ไปที่สารวาก่อนเลยนะครับเพราะแก้วยังไม่อยากให้โกเลมตายลงไป แก้วต้องการให้โกเลมนะครับเป็นตัวแทงนั่นเองเลี้ยงปล่อยปูลงไปนะครับเราเข้าไป แล้วก็จะโจมตีสารวาได้นะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็ใช้น้ำยาบ้านครับให้กับคิงคิงจะเข้าไปนะครับเราใช้ถ้าไม่ตายของ คิงนะเพื่อโจมตีบ้านบ้านก็จะพังลงไปในไม่ช้านะครับแล้วก็จะใช้แช่นะครับไปที่สารวาก่อนเลยพอจี้มาที่คิงแล้วก็จะลงไปนะครับใช้ควีนเสกนางฟ้าออกมานะครับเพื่อเยียวยาให้กับแม่มดหรือว่าตัวที่มีเลือดน้อยๆนั่นเอง แล้วก็เราเรือทหารนะครับเป็นมังกรน้อยแก้วก็ปล่อยระเบิดลงไปนะครับด้านล่าง แล้วก็ใช้แช่นะครับแช่ไปแบบนี้เลย ควีนก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีด้านล่างได้แกไม่แน่ใจนะครับว่าแก้วปรับฐานหรือเปล่าแต่ฐานชุดนี้นะครับจะเป็นฐานเวอร์ชั่น final นะครับที่แก้วใช้ โอเค ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีควีนยังลงมาได้นะครับเรามีแม่มดนะครับที่จะเข้าไปแต่แม่มดนะครับถูกป้อมเข้ามาโจมตีนะครับเป็นกลุ่มเนาะทำให้แม่มดหลายตัวนะครับเจ็บเลยแต่โชคดีโชคดีนะครับที่เรามีนางฟ้าที่จะเยียวยาได้นะครับและด้านบนควีนก็จะรับหน้าที่รับจบนะครับก็จะเคลียร์ด้านบนและเยติก็จะขึ้นไปช่วยด้วยนั่นเองทำให้เรานะครับสามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับเดี๋ยวไปชมบ้านสิบสองตีบ้านสิบสามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะไหวไหมเพราะบ้านสิบสามนะครับมีอาวุธโจมตีแบบกระจายเยอะเลย มาถึงตาที่สามและตาที่สี่แก้วขอกดบูทกองทัพนะครับเพื่อที่จะทำให้ทหารเป็นเรื่องสูงสุดครับแล้วก็บูทผู้กล้านะครับเป็นเรื่องสูงสุดแบบนี้ไม่เหมาะกับการเอาไปปล้นครับเหมาะกับการที่เราจะเอาไปตีวอลบอรินครับถึงจะคุ้มเพราะว่า น้ำยาที่เราได้มานะครับค่อนข้างหายากเลยแต่แก้วจะตีให้ชมกันนะครับว่าถ้าบ้านสิบสองตีบ้านสิบสามครับจะเป็นยังไง ที่แก้วบอกไปนะครับว่ามันมีอาวุธโจมตีแบบกระจายเพิ่มครับคือเครื่องยิงหินสองป้อมเลยครับที่มันจะยิงแบบกระจาย แล้วก็แก้วดูโซนก่อนครับว่าจะเข้าได้ไหนถ้าแคนไม่มีครับแล้วบ้านเป็นสารวาหลายเป้าหมายหมดเลยนะครับแบบนี้เนี่ยยากครับแต่ว่าบ้านเป็นกำแพงเปิดนะทำให้มันอาจจะปล่อยให้ถังของเราเข้าไปได้นะครับฉะนั้นแก้วจะเข้าจากด้านด้านป้อมอินซีเข้าไปนะครับง่ายๆเลยแก้วขอใช้แผ่นไหวลงไปก่อนละกันเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนั่นเองแก้วใช้แผ่นไหวลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โดนบ้านไหมไม่โดนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตรงนี้เลย แล้วก็เราใช้ระเบิดครับลงไปด้านข้าง แก้วปล่อยลงไปนะครับพังไหมพังนะตรงนี้แก้วปล่อยลงไปหมดเลย แล้วก็ด้านขวานะครับแก้วใช้เยติลงไปสามตัวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายแก้วใช้มังกรน้อยลงไปหนึ่งตัวอ๋อแก้วนึกออกแล้วนะครับว่ามังกรน้อยแก้วมาเพื่อตัดทานครับแล้วก็ใช้ลงฐานลงไป ฐานแทนที่ออกมาจากเปก้านะครับเปก้ากับพ่อมดจะเข้าไปตรงกลาง แล้วก็เราเข้ากันเลยนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาใช้โกแข็งโกเลมแม่มดลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยอ่าแม่มดลงไปช้าๆครับไม่ต้องรีบนะ เราใช้แช่ไปก่อนครับที่สารวา แล้วก็คิงจะเข้าไปนะครับเราจะใช้ คัมภีร์มตะได้นะครับแก้วก็จะใช้ คัมภีร์มตะไปนะครับโดยแก้วใช้คัมภีร์มตะเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยิงหินมันยิงมานะครับเราใช้น้ำยาบ้าลงไป แล้วเราแช่นะครับไปที่สารวา เราแช่ไปที่บ้านครับแบบนี้เลย เราไปต่อนะครับควีนก็จะเข้าไป แม่มดเนี่ยอาจจะตายลงไปได้ไวนะครับเพราะว่าบ้านสิบสามนะครับมันมี ป้อมที่โจมตีแบบกระจายเยอะนั่นเอง และคิงไปด้านบนครับเราใช้ทำให้ตายเลย ก็เข้าไปนะครับควีนไหวไหม ควีนอาจจะไม่ไหวนะครับเราต้องใช้ถ้าไม่ตายนะครับเสกนางฟ้าออกมาเลย นางฟ้าถูกบ้านยิงมานะครับเราจะได้สามดาวไหมเดี๋ยวเรารู้กันนะครับเราไปต่อ เราไปต่อนะครับโจมตีบ้านบ้านพังลงไปนะครับแต่ควีนจะตายลงไปแล้วสิควีนตายลงไปนะครับด้านบน ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี ได้ไหมเราเหลือแม่มดครับที่จะเข้าไป แม่มดพยายามที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่าอาวุธที่โจมตีแบบกระจายนะครับคือสารวานะครับป้อมเดียว มีป้อมพ่อมดแล้วก็ป้อมมอต้านะครับทำให้เราน่าจะไม่รอดนั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะต้องระวังให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสามดาวนั่นเอง ก็ยากเหมือนกันนะบ้านสิบสองตีบ้านสิบสามโดยใช้แม่มดครับเพราะบ้านสิบสามมีอาวุธที่โจมตีแบบกระจายเพิ่มมากขึ้นเองก็ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวแก้วจะพาไปดูตาสุดท้ายกันครับหวังว่าจะไม่พลาดสามดาวแต่ตอนนี้นะครับเราใช้แม่มดโจมตีบ้านสิบสามได้มาสองดาว แปดสิ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับไม่เก๊เลย แล้วก็จะไปต่อนะครับแต่ว่า X-Bow ครับคอยอยู่ครับดักอยู่ด้านใน ก็จะเข้าไปนะครับแล้วเราก็ จะตายลงไป เสียดายนะครับที่ไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแม่มดเข้าไป แล้วก็ซีแง่แก่ เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับบ้านนี้เป็นหอคอย เสาลาวานะครับเป็นหลายเป้าหมายสองป้อมนะครับแล้วก็เครื่องยิงยิ่งเห็นดูด้านซ้ายนะครับใช้เราจะเข้าด้านไกลจากบ้านนะครับเข้าไปด้านบนแก้วจะปล่อยยาตีลงไปด้านบนก่อนนะครับสามตัวแก้วคงไม่ใช้ระเบิดลงไปนะ แล้วก็ใช้มันก็น้อยลงไปนะครับเราปล่อย แก้วคิดว่าแก้วปล่อยโกแข็งลงไปก่อนครับน่าจะดี แก้วปล่อยโกเลม แม่มด คิงควีนปู โอเคเราเข้าไปนะครับเราใช้แผ่นไหวลงไป แล้วแก้วใช้ยาบ้าลงไปเลย เราใช้ skill คัมภีร์มันตะได้ไหม ไหวไหมเนี่ย แผ่นไหวลงไปต่อนะครับด้านล่างอีกสี่ขวดเลย เพื่อที่จะเปิดกำแพง และคิงเข้าไปนะครับเสาละวาจี้มา เรามียาแช่อยู่นะครับสามขวดใช้ได้ เราแช่ไปที่ X-Bow ก่อนเลย แล้วก็ คิงจะไปด้านขวานะครับเดี๋ยวเราจะเก็บคิงไว้ก่อน เราแช่ไปที่ X-Bow เหมือนเดิมเลย ไม่ให้คิงโดนจี้มาตายนะครับแล้วก็คิงจะไปด้านล่างนะครับเรารอให้ไปที่ X-Bow ก่อนครับเราจะใช้ทำให้ตายเลย เพื่อซัดไปที่บ้านนั่นเองทำให้ตายควีนเสกออกมานะครับแล้วก็จะแช่ ไปที่บ้านเลย แกมีระเบิดด้วยนะครับไม่ได้ใช้ แต่ว่าบ้านนี้นะครับเขาอัปเกรดปืนใหญ่อยู่เนาะทำให้อาวุธมันไม่ได้โจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแก้วก็เลยสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแก้วตีบ้านสิบสี่มาสองสามตานะครับก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับแก้วต้องสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าสูตรนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปตีบ้านไอ้บ้านสิบสามนะครับไม่ค่อยเหมาะเลยนะครับที่จะไปตีบ้านสิบสามเพราะว่าบ้านสิบสามครับมีอาวุธที่โจมตีแบบกระจายค่อนข้างเยอะนั่นเองแต่ถ้าเป็นบ้านสิบสองด้วยกันนะครับสูตรนี้เนี่ยสบายเลย เล่นได้สนุกแล้วก็สามดาวตีมากเลยแต่ถามว่าบ้านสิบสามพอตีได้ไหมก็พอตีได้นะถ้าลงดีๆนะครับก็คอยใช้ skill คัมภีร์ตะและยาแช่ให้ดี และนี่คือสูตรตีบ้านสิบสองด้วยแม่มดเป็นอย่างไรบ้างครับสูตรนี้พอได้ไหมคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะและผู้ชมสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ